ทิชชู่เปียกวีว่าของแม่จูนของดีที่ต้องตุนแบงค์แดงมีทอนแถมยังส่งฟรีด้วยที่บ้านเมย์ใช้ทิชชู่เปียกคือเยอะมากซื้อทีหนึ่งอะเป็นลังๆเลยอันเนี้ยคุ้มมากได้ทั้ง2อันเล็ก2อันกลางแล้วก็1อันใหญ่แม่จูนทำดีทำถึงให้มาทั้ง2สูตรเลยทั้ง
1 ซื้อ
Prebiotic Baby กับ Organic Baby แล้วกลิ่นคือหอมมากๆเมย์ดมแล้วดมอีกขนาดยังไม่แกะทิชชู่ออกจากถุงกลิ่นก็คือลอยมาเลยมีความเป็นเอกลักษณ์ baby ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยเมย์จะชอบพกไว้ติดตัวส่วนอันใหญ่เนี่ยจะเอาไว้ใช้ที่บ้านวีว่าสามารถใช้ได้ everyday เลยล่ะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำเพราะว่ามันคุ้มมากๆปกติถ้าไปซื้อห่อใหญ่แบบเนี้ยก็ขั้นต่ำก็คือเกิน200แต่เนี่ยให้มาแผ่นเหนียวหนานุ่มยืดออกมาทำความสะอาดได้แบบหมดจดแล้วก็หอมมากทุกคนแล้วเมย์ก็นั่งดมกลิ่นมันแบบเนี้ยคือมันหอมมากจริงๆอย่าคิดเยอะเลยแม่จูน X กับ Happy Sunday ด้วยใช้หมดแล้วอยากจะเก็บซองไว้เลยเพราะลายมันน่ารัก